เรียนบ้านดอนปินเป็นโรงเรียนเพื่อชุมชนที่มุ่งมั่นพัฒนาเยาวชนในท้องถิ่นให้มีคุณภาพ ดังนั้นนอกจากโรงเรียนจะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาแล้ว โรงเรียนยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลอีกด้วย ซึ่งแม้ว่าโรงเรียนจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากทางภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งชุมชนที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา แต่ทางโรงเรียนตระหนักดีว่า ภาวะสังคมปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เด็กและเยาวชนคือเหยื่อของการเปลี่ยนแปลง การจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นด้านวิชาการเพียงอย่างเดียว อาจไม่ช่วยพวกเขาจากวิกฤตทางสังคมได้ จากความจริงที่ว่าการศึกษาเป็นรากฐานสำคัญของการดำเนินชีวิต แต่ทว่าคุณธรรมและจริยธรรมของเด็กและเยาวชน ก็ต้องได้รับการพัฒนาด้วยอีกทางหนึ่ง เพราะการเป็นพลเมืองที่ดีและมีคุณภาพในอนาคตจะต้องอาศัยทั้งความรู้ ความสามารถ ทักษะ และการเป็นคนดีมีคุณธรรม โรงเรียนได้พยายามหาวิธีการในการบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยเริ่มจากบุคลากรภายในโรงเรียนก่อน มีการปรับกระบวนการเรียนเปลี่ยนวิธีการสอนให้ครูและนักเรียน เกิดความรักและความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ปลูกฝังความรักในองค์กร หลังจากนั้นจึงได้แสวงหาความร่วมมือทางการศึกษากับสถาบันการศึกษา องค์กร หน่วยงาน ทางภาครัฐและเอกชน เพื่อหาวิธีการในการพัฒนานักเรียนของโรงเรียนบ้านดอนปิน ทางด้านวิชาการและด้านคุณธรรมจริยธรรม จนมีโอกาสอันดีที่ได้รู้จักกับมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน ในการที่จะนำเอาหลักความดีพื้นฐานสากล ห้า ประการ เข้ามาพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ซึ่งพบว่านักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ความเคยชินที่ไม่พึงประสงค์บางอย่าง ไปสู่พฤติกรรมที่ดีขึ้น เป็นคนที่มีนิสัยรักความสะอาด มีระเบียบ สุภาพเรียบร้อย มาโรงเรียนและเข้าเรียนตรงเวลา ตลอดจนมีสมาธิจดจ่อกับงานที่ทำ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ใช่แค่เพียงคณะครูของโรงเรียนได้รู้สึกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้ใหญ่ในชุมชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆกับทางโรงเรียนอีกด้วย ทุกคนทุกฝ่ายกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า นักเรียนของโรงเรียนบ้านดอนปินเปลี่ยนไป
ดิฉัน ในฐานะที่เคยเป็นครูสอนที่นี่มาก่อนนะคะและตอนนี้เมื่อเกษียณแล้วก็ได้ มาเป็นกรรมการสถานศึกษาก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนนี้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อ โรงเรียนได้นำหลักสูตรมัชชิ่งความดีเข้ามาเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นความประพฤติของนักเรียน ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากอย่างเห็นได้ชัดบริเวณโรงเรียนสะอาดสะอ้านการเรียน ของนักเรียนก็ดีขึ้นผู้ปกครองชาวบ้านที่อยู่รอบโรงเรียนติชมมาตลอดว่านักเรียนโรงเรียนเราเดี๋ยวนี้มีการเปลี่ยนแปลงความประพฤติดีตั้งใจเรียนไม่มีเกเรมันมันเห็นได้ชัดเลยจากความเปลี่ยนแปลงอันนี้
จากจุดเริ่มด้านพฤติกรรมเพียงจุดเล็กๆทำให้บุคลากรทุกคนมีความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะคงสภาพคุณลักษณะที่ดีให้มีอยู่ในตัวของนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนปิน คณะครูจึงร่วมกันจัดอบรมเรื่องความดีสากล ห้า ประการ และมาร์ชชิ่งความดีให้กับนักเรียนเป็นประจำทุกปี จากการที่นักเรียนมีคุณลักษณะตามหลักความดีสากล ห้า ประการ และสามารถเดินแถวแบบมาร์ชชิ่งความดีได้ ทุกฝ่ายจึงตัดสินใจร่วมกันว่าจะเข้าร่วมการแข่งขันมาร์ชชิ่งความดี ซึ่งในการเข้าร่วมการแข่งขันในแต่ละครั้ง นอกจากโรงเรียนจะได้รับความร่วมมือที่ดีจากบุคลากรของโรงเรียนแล้ว โรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน เทศบาลตำบลแม่เหียะและชุมชนอีกด้วย ส่งผลให้โรงเรียนสามารถส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆได้อย่างดี จนได้รับรางวัลสูงสุด คือชนะเลิศการแข่งขันมาร์ชชิ่งความดีระดับประเทศ ในประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา
โครงการ Marching ความดีทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทั้งระบบของโรงเรียนบ้านดอนปิน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนของเราเข้าสู่การแข่งขัน Marching ความดีในปีที่สี่ แล้วเราก็ได้คว้ารางวัลระดับชาติประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ซึ่งเป็นรางวัลที่ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคณะครู กรรมการสถานศึกษา ตลอดจนชุมชนและผู้ปกครองมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังทำให้โรงเรียนเนี่ยเห็นผลในเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน ดังนั้นเนี่ยโรงเรียนจึงได้นวัตกรรมใหม่ในการ พัฒนาระบบวินัยเชิงบวกให้กับนักเรียน ก็คือเรื่องของความรัก ความรัก ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้นักเรียนรักครู ครูรักนักเรียน อันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ แล้วยังใช้รุ่นพี่ในการที่จะคอยช่วยเหลือดูแลรุ่นน้อง ทำให้ลดภาระการทำงานของคุณครู คุณครูก็จะได้ แบ่งเบาภาระนั้นให้พี่ช่วยจัดการดูแล โดยใช้ความรักเช่นเดียวกัน โรงเรียนของเรามุ่งมั่นในการที่จะพัฒนานักเรียนของเรายิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ยิ่งขึ้นไปค่ะ
รางวัลที่ได้นี้คือรางวัลของทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้โรงเรียนเล็กๆอย่างโรงเรียนบ้านดอนปินเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ทุกฝ่ายกล้าที่จะทำและประสบความสำเร็จในการสร้างการเปลี่ยนแปลง ถ่ายทอดประสบการณ์แก่คนรุ่นใหม่ต่อไปอย่างภาคภูมิใจ ถ้วยรางวัลพระราชทานครั้งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าโรงเรียนบ้านดอนปินมีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อให้นักเรียนบรรลุจุดมุ่งหมายของหลักสูตรเป็นคนดีเป็นคนเก่งและเป็นคนมีความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างคนดีให้บ้านเมือง